อันนี้น้ำดอกไม้นะ
เปิ้นก็ลกจะได้ปี
ใช่ โอ้ หมากแอปเปิ้ล
เปิ้ลนอนอันนี้นะ
พูนแอปเปิ้ล อันนี้ อันนั่นสามฤดูหั่น
ว้า ลูกคักลูกนี่
ผู้ต้นเธอนะ มึงไงหมากใหญ่เลย จอย ต้นนั้นน่ะ ดอกเถอะ หมากใหญ่เลย เด้ ตัวอันใกล้กองขี้ดินเขาเดินนะ ใหญ่ สตรอเบอร์ แม่นเบิดจักสมัครใหญ่มัน เออ แซ่บๆ เลย เป็นถุงเลยเหรอ
มันเบิ่งคือว่าน้อยๆ เนาะ มันก็ได้หลายเนี่ยนะจ๊ะ
ของแม่อ้วน ปีกายนี่เขาได้เบิ่ง ปีนี้
มันเป็นหลอกซ้อนๆ เลยนี่
ปิดมากระแตบ
งามมันสิเกิดบ่
ไปสวนเลย ปุ่นน่ะ นางงาม เด้อนางงามตัวนั้น วิว มาพี่วิว ไปพาน้องไปบ่อนแปนผู้ไป อ้าว คือบอกง่ายแท้ เออ เออ รถแล่นกุนออกมานี่ เอ้ย วิวมาเลย เฮ้ย อีป๊อบ พาน้องไปหม่องแปนผู้ไป ใช้ผีนั่น อาสิเหยียบคอมันก่อน อยู่ใช้ผีน่ะ ไป <laughs> ผีมาแล้ว ผีมาแล้วนะ อยู่ใช้ผี <laughs> อยู่ไส อยู่ไส ไส ไส อยู่ไส อาสิเหยียบมันเบิ่ง เออ อาเหยียบคอมันนี่ อยู่ไส อยู่หม่องใด ให้ไอ้บิวเหยียบคอนี่ เออ มาพี่ มาพี่จ้ะ ไปบิว มาพี่เจน บิว เออ เอาน้องมาพี่ลูก มาพี่เจน เจน เออ ไปยัง พาน้องไปพร้อมไป ไปเด้อ ไปเด้อเจน ไป เจน มาพี่เจน เจนนี่ มาไว้ ป้อม มาเร็วก็เอาน้องก่อน
เกิบมาใส่น้องให้ดีเว้ย
ไป ไป ไป
บิว เกิบมาใส่น้องแล้ว เอาตู้สีดำมาเด้อ
เร่งเชง เร่งเชงไปเพียงนั่นน่ะ ปุ้ม บ่ได้เบิ่งหมู่บ่นี่นะ <laughs> ลูกอีใหญ่นี่ เออ ลูกนายอันนี้ โอ้ย ไป ไป ไปเอาเกิบไป โอ้ย กันสิปะเพิ่นไว้นี่แหละ ไปใส่เกิบไป ใส่เกิบไว้บิวไว้ โอ้ อ่ะ นั่งก่อน นั่งก่อนลูก ใส่เกิบเลย ใส่เกิบให้น้อง เก่งไง ใส่เกิบให้น้องก็เป็น ได้ใส่เกิบให้น้อง ใส่ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ได้
ข้างนั้นมัน ยังอีกข้างนึง ยังอีกข้างนึง
เบิ่ง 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 อ้าว
มีสัก ไป พาน้องไป ไปลูกไป พูน พูน ไปนำหมู่พูน เจน ไปนำแม่บิวพูน เออ เพิ่นเป็นแปะ เป็นแปะไปช่างน่ะ พูน ประตูอยู่พูน เออ ไปหาตู้เด้อ เจน เจน พี่ได้ประตูอยู่พี่ได้ เจน เบิ้ง พูนน่ะ ไปหาประตูไป อีเล็งเชงเล็งเชงมาผู้ประตูผู้ เห็นบ่ประตูน่ะ อับจะให้กันมีช้าง เบียกไปแล้วก็ย่าเลย ไปเด้อ ไปเด้อ ไป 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 ไปเลย เพิ่นให้ เพิ่นเกลียดเลย เพิ่นเกลียดเด้อ โอ้ย ป้านะลูก ไม่เล็กนะ เอาเพิ่นเกลียดเบิ่งแหน่ ไปชู ไปป้ามันไปชู ไป ไป พาน้องวาดไปผู้ไป ไปป้ามันโดด ป้ามันโดด ห่าน อีเปรเสพปะนี่ เออ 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 อย่า อย่า ไป ไปนำแม่บิวฮู จักจะอื้อจะอื่นติ เบิ่งแน่ทางหมู่ไปนะ โตรถเร่งเชงเร่งเชงสิไปทางใดเดี๋ยวนี้นะ ไปปะนะ สอนะ ไปปะคนนะ เออ ก็มาพี่ อุ้ย ไปลูก ไปยัง ยัง ยัง บ่ต้องงี้ต้องงอ ไปบ่ได้แล้วบ่ต้องมา <laughs> เออ อย่าปิดเด้อ ยางมันเด้อลูก ยางเข้าตาอะไร เออ อยู่หั่นแหละ บ่ต้องมา อยู่หั่นแหละ อยู่หั่นแหละ บ่ต้องมาดอก ไป พาน้องไปลูก พาน้องไป น้องหาไอ้วิวไป เอาม่วงไป เอาม่วงกินไป ไปย่าง เอาไปย่าง ย่าง ไปย่าง เออ ก็ให้น้องย่างก่อน ย่าง บ่เล่นขี้ดินนะ ไปย่าง ย่าง เจน อย่าเล่นขี้ดิน มาแม่อุ้มมา ไปเถอะ ย่างนำเอื้อยบิว เอาม่วงปะ ม่วงไปกินปะ ม่วงกินส้มปะ นี่บิว หน่วยใหญ่แล้วนี่ ใหญ่แล้วได้นี่ บ่เอาแนวใส่เนาะ ไปลูกไปย่าง ใช้กบนะ นี่บ่ แย่ไปแล้วงูปุดออกมาเลย แม่นบ่
มีน้ำบ่ นี่ งูปุ๊บเอามาลงปุ๊บ ใส่น้ำ ใส่แกง
เอาลง เดิน
แข่งอ่ะ แข่งอ่ะ
ฮะ
แข่งอ่ะ
เห็ดหยังแขก เมียงอันนี้ นั่งลง
อาย่านแขก
ใช้แขกนั่น สิตีเบิ่งก่อนแขกนี่อยู่ใช้ ญาติหยังนี่
แม่ ลูกแม่ ป้าที่ทำไมนี่แหละ
อย่าเฮ็ดมันลูกตัวนะ ไปเอาถุงยางมาใส่ไป เออ บ่ปิดมันก็อย่า ต้นน้ำยังน้อยอยู่ เออ ก็ไว้ก่อน เออ มาดึงคอกันหยังหมู่ ไปเอาแนวใส่ไปลูก
มันบ่แม่นแท้ คือปู
ปูบ่น่ะ ไปเอาแนวใส่ไป
เอามาพี้
บ่ น้องบ่ไป ใบ ใบ เอาถุงมาให้แน่ ถุงใส่มะม่วง
เอามา
เอาลูกถือ ถือ เอาม่วงไปกิน ถือ เดี๋ยว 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 หาปิดมะม่วงก่อน ผู้น้องเจนเฮ็ดหยัง น้องเจนเฮ็ดหยัง น้องเจนเฮ็ดหยัง เอาถุงมาใส่มะม่วงแน่ เขาปิดเบิดแล้ว
ปิดเบิดแล้ว
เขาปิดเบิดแล้ว เอายังน่ะ
อามา อามา
หืม
อามา อามา
มันยางมันถืกลูก ยางมันถืก
เบิ่งแม่มึงนะ อาจจะโลก
ของยางก็ติ เจน
ไป ไม่ ไม่เอา
โอ้ ดกดกเลยทั้งนั้นฮะ
เอาไป
เบิดแล้ว
ไปที่นี่
มันหล่นเนาะ ดอกมันบ่จับเนาะ
ไป ม่วงยังเลย
อันนี้นะ มะม่วงอันนั้นนะ มะม่วง อันก้นขี้งอเด้
หมากยัง
ม่วงก้นขี้งอ อันนี้ม่วงน้ำดอกไม้ตัวนี้จอย
นี่สุกกว่า
น้ำดอกไม้ตัวนี้ หลานกะจักไปสั่งมีแต่จูงอยู่ ย่างกะบ่ย่าง อยากจูงอายเลย
บ๊ายบาย
อันนี้น้ำดอกไม้จอย น้ำดอกไม้สีทอง ต้นนี้ที่เฮากินปีนั้นเนาะ ปีนี้ยังน้อยอยู่ปีนี้ บิวต้นทางหมากใหญ่บ่บิวทางน่ะ นี่
เอามาถุงยาง
มันหล่น มันหล่นบ่เลย
เขาบอกอยู่หมากนี่นี่
ยัง
กองคูนน้ำเหงา
เรียกว่า อันนี้น้ำดอกไม้นะ
แอปเปิ้ลก็ลกจะได้เป็น
ใช่ โอ้ หมากแอปเปิ้ล
หมากแอปเปิ้ลบ่นั่นนี่นะ
พูนแอปเปิ้ล อันนี้ อันนั่น สามฤดูหั่น
ว้า ลูกคักลูกนี่
ผู้ต้นเธอนะ มึงไงหมากใหญ่เลยจอย ต้นนั้นน่ะ ดกเถอะ หมากใหญ่เลย เด้ ตัวอันใกล้กองขี้ดินเขาเดินนะ ใหญ่ส่ำกันเนาะต้นนี้ หาเอาต้นตัวใดมันดกๆ เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่ เป็นพวงอยู่ มะฮุ่งมันตายเบิดอะ แท้กล้วยตานีนี่บักแล้วบ่
บ่ได้บัก มันหักเอง
บ่
หักเอง มันกำลังเป็น ยังมือดะ
บ่
กล้วยมันเป็น
อุ้ย มีหยังป้า เว้าหยังน่ะ บ่ อ๋อ จอย จอย มีหยัง มีหยังอะน่ะ ป้าเว้าหยังอะน่ะ ฮ้องกวกๆ อยู่ <laughs> อยู่ว่าฮ้องกวกๆ อยู่ว่าน่ะ เว้าหยังป้าดอก ฮ้องกวกๆ อยู่ดอก ไปไปนะ
ป้าไปไสละ
ป้าเมือแล้ว
ป้าเมือ ไปบิวไปก็
ผู้เอ้ยบิวอยู่ผู้ เอ้ยบิวย่างอ้อมผู้ ไป ปิดบ่เป็น เอาปลาตายยังปิดบ่เป็น <laughs> ห่าน บ่ได้ บ่ได้แล้วอ่ะ ปิดบ่เป็น แล้ว ว่าจัง ฮะ ได้ครบเล็กน้อยอยู่สวน พาเขาว่ายังเลาะสวน ปิดม่วงเขา โอ้ย อืดอยากเนี่ย อืดอยากนะม่วง ปิดอยู่ เอามาแล้ว เอามาแล้ว เดี๋ยวป้าออกปะ
โอเค โอเค ตีบคอยตีบไปดียังเพื่อนหน่อยนึง ลงใต้มันชัดลง
โอเค โอเค
เอาม่วงมากินเด้อ
โอเค ไปไป ไปย่าง ย่างออกมาพี่ ย่างออกมาพี่ ไปจก ไปทั่วทีปเด้
งูนะ
เออ
มีงูได้อยู่นะ
ไปลงไป ย่างไป เออ มีงูแหละ งูเฒ่า มาสิ อย่า ว่าอยู่แม่บอกว่าอย่า บ่ได้ฟังกันเลยนางบิว ไปย่างตามหลังไอ้บิวพู้น โอ้ อย่าแย่ อย่าแย่ เออ มันออกมาบ่ทันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ บิว บิว เตะผ้าได้บิว มะม่วงต้น กลายกินเบิดแล้วอันนี้
นี่หากินม่วงหมากเดียวนึง
อ๋อ มันเบิดหมากเดียว หมากสุดท้ายนั่นแหละ มันเบิดหมากนั่นแหละ เนาะวิว มันบ่จับเนาะ หล่นเบิด ฝนบ่ตกใส่ บ่ ละฉีดอยู่เลย มันหัก มันต้องบ่จับนี่ อย่ามัน อย่ามัน ไผสิกิน มันหล่นนะ ไป ไป ไป
มันจังมาไง ทั่วเลยหมากเขาหมากเขา
มันบ่ติดนั่นติ พี่ ต้นนี้ก็ปั๊มอยู่หั่น มันสิหล่นเบิดชอบ แม่นละ เอาก่อน ไอ้บิว ไป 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 มาทางนี้ไป ไป ไปปะ ไปไอ้บิวไปลูกไป ย่างมา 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 โอ้ย อย่าว่าว่าให้อาอุ้มนะ จับมืออา อึ๊บ ไปบัดนี้ย่าง มาให้กันอุ้มก็บ่ไหวแล้ว ใช่ไอ้บิวน่ะ บิวไปทางใดเนาะ ฮะ บ่เห็นซ้ำบ่ลูก ไอ้บิวไปปะเฮาบ่ลูก หึ ใช่ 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 ออกมาจากสวน พ่อแม่พี่น้องเลย ไอ้บิวไปปะเฮาบ่ลูก ใช้ผีนั่น หน้าตามันเป็นได้ผีนั่น เออ ย่านนะบ่ย่านแท้ ใช้ผีนั่น ย่านผี <laughs> หน้าตาเป็นได้ผีนั่นว่ะ ใช้ผีอยู่ใช้ บอกประตูด้วยค่ะ อยู่ใช้ลูก ชี้บอกประตูแน่ อยู่ใช้จะเห็นผีนะ อยู่ใช้ผีนะ อยู่ใช้ อยู่ใช้ผีนะ ชี้บอกประตูด้วยค่ะ เอาซบแล้วไม่เกิบนะ ไปลูก เฮ้ย เอ้า มานั่งขะเมาอยู่พี้บัดนี้ ใช้ถุงนะ <laughs> ถุงมะม่วง เดี๋ยวป้ามา ป้าพิง ป้าพิงสิมากิน เขาขี้คร้านไล่แล้ว เขาเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งแล้วบัดนี้ นั่งเฮียงสะดุสะร้อยอยู่พุ้น ว่าดู โอ้ นั่งเฮียงกันสะร้อยอยู่ เบิ่งการ์ตูนบ่ เดี๋ยววาดก็ได้เบิ่ง จักนิ้วนี่ 50 นิ้วบ่ หรือ 55 อันโทรทัศน์
โทรทัศน์
ป้าจะโอเค สำหรับป้าลุงเลย คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ วันนี้คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปละ สบายดีและสวัสดีเบิดทุกคนทุกคน อ่ะ สบายดีก่อน บ๊ายบายกัน เดี๋ยวๆ สบายดี บ๊ายบาย วาด บ๊ายบายลูก บาย เจนนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บาย เออ บาย